ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ตัวแรกก็เป็นอัปเดตในตัวของ ซี พี เอฟ นะครับแล้วก็มองว่าผลการดำเนินงานเนี่ยได้รับปัจจัยบวกทั้งจากธุรกิจสัตว์บกและสัตว์น้ำนะครับ โดยตัวธุรกิจสัตว์บกเนี่ยได้ปัจจัยบวกจากการที่ญี่ปุ่นนะฮะอนุญาตให้นำเข้าไก่สดแช่แข็งนะฮะที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในไตรมาส สอง ปี ห้าเจ็ด นะฮะอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหา oversupply ในอุตสาหกรรมนะครับ อีกทั้งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตลาดส่งออกไก่สดสำคัญของไทยนะครับ ที่มีการนำเข้าไม่ต่ำกว่า สองแสน ตันต่อปีนะครับ ประกอบกับคาดว่าราคาขายจะอยู่ในระดับที่สูงนะครับ ส่วนธุรกิจสัตว์น้ำเนี่ยแม้ว่าโรค อี เอ็ม เอส นะฮะจะหาย จะไม่หายไปจากอุตสาหกรรมนะครับ แต่การหาวิธีจัดการต่างๆเนี่ยช่วยให้อัตราการเลี้ยงรอดสูงขึ้นนะครับ คาดปี ห้าเจ็ด นะครับ ปริมาณผลผลิตกุ้งจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ สามถึงสามจุดสอง แสนตันนะครับ ส่วนการส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองแสน ตันนะครับ ซี พี เอฟ จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ จากการเป็นผู้นำนะฮะที่มีส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งนะฮะทั้งการขายพันธุ์สัตว์แล้วก็อาหารสัตว์นะครับ ส่วนธุรกิจต่างประเทศนะผลการดำเนินงานฟื้นตัวขึ้นโดยเฉพาะจากประเทศที่เกิดปัญหา อี เอ็ม เอส นะครับ อย่างไทย แบบเดียวกับไทยนะอย่างเช่นในเวียดนามหรือมาเลเซียนะส่วนประเทศอื่นนะอย่างรัสเซียแล้วหรือว่ารัสเซียจะมีผลขาดทุนที่ลดลงนะครับ ผลการดำเนินงานในปี ห้าเจ็ด คาดจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนะครับ คาดยอดขายจะอยู่ที่ สี่จุดสองหก แสนล้านบาทนะครับ หรือเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เทียบ year on year และจากการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานกลุ่มสัตว์น้ำซึ่งมี margin ที่ดีจะทำให้ margin ดีขึ้นนะครับ ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่อยอดขายคาดจะเพิ่มขึ้นจากยอดขายแล้วก็การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับ อันนี้ก็เพื่อกระตุ้นยอดขายกลุ่มอาหารนะครับ อีกทั้งคาดว่าจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากกำไรที่เพิ่มขึ้นของ ซี พี แอล นะครับ ประมาณการกำไร ของตัว ซี พี เอฟ นะครับ ในปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ ประมาณการกำไรของ C กำไรนะครับ อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้าน หรือเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ โดยเราแนะนำทยอยซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า บาทนะครับ จะให้อ่านเลยปะคุณต๊อก ไอ ที ดี นะ แล้วก็มีข่าวนะครับ เมื่อวานนี้ ไอ ที ดี ได้แจ้งตลาดนะครับ เรื่องลงนามในสัญญาสัมปทานโครงการก่อสร้างบริหารจัดการและส่งมอบท่าเรือแล้วก็ทางรถไฟที่โมซัมบิกนะครับ โดยการเซ็นสัญญา โครงการสัมปทานนี้เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทนะครับ แต่เป็นโครงการที่ ไอ ที ดี เนี่ยรอเซ็นสัญญาอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงอยู่ จึงอยู่ในความคาดหมายของทางฝ่ายนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นปัจจัยเร่งต่อราคาหุ้นนะครับ ในช่วงสั้นที่ลดลงมามากนะครับ ทั้งนี้เนี่ยการได้งานต่างประเทศก็เป็นหนทาง การลดความเสี่ยงนะครับของงานในประเทศที่อาจจะมีข้อติดขัดจากเสถียรภาพทางการเมืองนะครับ ทางฝ่ายคาดรายได้ก่อสร้างปีหน้าเนี่ยจะเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ในปีนี้ที่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจิ้นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ราคาวัสดุก่อสร้างยังเป็นยังปรับขึ้นไม่มากนะฮะ แล้วก็ไม่ผันผวน การบริหารมาจิ้นในระดับ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังทำได้นะฮะ ก็ทำให้เชื่อว่ามาจิ้นระดับนี้เนี่ยเพียงพอครอบคลุมค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะครับ รวมถึงดอกเบี้ยจ่ายนะ อีกทั้งคาดหมายอัตราภาษีจ่ายเนี่ยจะกลับสู่ระดับปกติ ก็เชื่อว่ากำไรก่อนรายการพิเศษปีห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดนะครับ จะกลับมาเติบโตได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งฟื้นตัวจากปีนี้ที่ลดลงไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นเนี่ยก็ลดลงมามากนะฮะ จนซื้อขายต่ำกว่าระดับเอ่อ Price per book สองเท่าหรือ ห้า บาทนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่ทางฝ่ายกำหนดเป็น valuation ที่เหมาะสมนะครับ ประกอบกับมีปัจจัยบวกในการได้งาน ใหญ่เข้ามานะครับ จึงปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นซื้อนะฮะจากถือนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ